น้องให้ผู้เชี่ยวชาญ เลือกออก ขยับเข้าไปใกล้ๆแล้วเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญการเลือกเห็ดนี่นะ ต้องผู้เฒ่าครับ มันจั่งสิแม่นแต่ท่านบ่ฮู้เด้ผมเก็บมาก็บ่ฮู้ดอกว่าเห็ดอิหยังเห็ดหยังแม่เนี่ย เห็ดดักงัวอ๋อกินได้คือเก่า เห็ดนี่เด้ อ๋อ อืม แดงๆนี่บ่ แม่นก็เอาไว้ นี่ เบิ่งดีๆเด้อเบิ่งว่าสุดดอกโลด นี่พี่น้องผ่านการ ตรวจสอบจาก คิว ซี เรียบร้อย คิว ซี ใหญ่นี่ คิว ซี เฮา <laughs> เอาล่ะครับ ไปแกงครับ หม้อนึงอยู่ มีแต่แนวเห็ดมักน้องยาย ยายว่ามีแต่แนวเห็ดมักเห็ดเรามักเพราะว่าพุดพุด เฮ็ดหยังกิน
ทำอะไรตัว
ไปส่วนไปเก็บเห็ดไปบ่
ไปไหน
นี่เขาออกหลายเลย
ไปไหน
ดง
ไม่ไหว
ดงวัดป่านี่เหรอ
ไม่สวนนะ
เออ
เฮ็ดอะไร
เห็ดเผิงเห็ดหยังนี่แหล้วเห็ดละงอกละโงกดีกว่าอยู่ซื่อ เออ นี่มอไซค์ข่อยไปนำกัน
อะไรของ
ฮะ
อะไร
ถือเอาแหละ
อะไร
เฮ้ยเกิน ที่มันขึ้นยากแนวใส่คุแข้งหยังเข้ามาบุดบ่อยาก เออ
เอาอะไรเอาถุงปุ๋ยนี่
เอาคู่น่ะมันจังบ่มุน เออไปใส่ถุงบ่ได้มันมุน ไปเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวมาส่วน พี่น้องไปมาส่วนเพิ่นเจ้าของ ไปเก็บเห็ด นี่ ว่าเสียวหยังใส่ว่าซั่น ก็เสียวคู่ซั่นตัว <laughs> เสียวกระสอบใส่ก็มุนแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องสิ มันตกลงกันล่ะสิไป ไปลองไปเบิ่ง ว่าได้ยินข่าวว่าเห็ดออกหลายเด้เขาเก็บมาก็ได้หลายอยู่ อยู่นี่ล่ะประมาณ จักโลเกินว่าสี่โลถึงบ่
อืม
ยายแต๋วแกงล่ะพี่น้อง ยายแก้ว <laughs> ยายแต๋วว่าบ่ได้แกงไปวัดว่าซั่นบ่ได้ไปเก็บแกงเลย <laughs> ยายแต๋ว <laughs> ไปไปพี่น้องไปไปลุ้นกันว่ามันสิมีบ่ไปลองเบิ่งบ่ไปเก็บจักเทื่อเนาะปีเนาะ ไปลองเบิ่งพี่น้องไปเก็บออก
เป็นน้ำเป็นของเป็นน้ำมันเลย เรื่องเรื่องเป็นอย่าง
ไปพี่น้อง
หายัง
ใกล้จะฮอดดงแล้วล่ะ เนาะ แถวนี้ก็มีมั้งเนาะ
ดีนะ
ยังเทื่อคนไกล ไกลเห็ดไปเด้
ฮะ
หรือเทื่อคนก็เลยขี่รถไกลเห็ดไปเนาะ มาทางวัดป่าครับพี่น้อง
นี่วัดป่าเนี่ย
วัดป่าวิเวกธรรมชา นี่ครับวัดป่า
เราจะจอดตรงนี้เขาไปทั้งนี้
เขาสิเขาวัดป่าหรือหัวน้องคุณ
เขาเขาเขา
เจ้าเจ้าจำดงได้อยู่บ่
เขาทางไปทั้งนี้เลย
จำดงได้อยู่บ่
เออ
แล้วนี่เนาะ
นี่แหละ ไอ้นี่แหละ
แห่งวัดป่าครับ
เฮ็ดงงงงงงกันไม่เฮ็ด
เดี๋ยวนี้บ่
แต่ก่อนน่ะมันคืองอกันกันเอง
โอ้แต่แต่แต่ก่อนแต่กี้
เออจะตั้งจักมันยังไง
บ่เหมือนบ่มีมันมันออกไปเฮ็ดมันออกไปยับไปเฮ็ดไปออกมองมองใหม่ติ
เออเดี๋ยวดูตรงไหนนี่แต่ขยะ
อืม อิ่มขยะเนาะโอ้ ฝนตกลิ้นครับพี่น้องเชิญ
เดี๋ยวมันละเดี๋ยวมันละเนี่ยมันคือนั่นเองเฮ็ดมันเป็นควาย
ถนนจืดนิดหน่อย อืมมันเริ่มกลับมาเป็นป่าอีกแล้วนี่
ก็ทางกำลังนี้มันเป็นควาย มีคนมา โอ้ตัวไปยุ่งแก่
ใกล้ถึงฮอดแล้วครับต้นดง
อะไร
พยากรณ์แนะนำทาง
ให้เราเขาเท ขยะเขาเขาเนี่ย
โอ้เขาเฮ็ดถนน เขาเฮ็ดถนน
โอ้ยเขาทำถนนอะไร
ไปได้แล้วเนาะ
ได้ได้ได้ทางนอก
เขาเฮ็ดถนน
อืมทางนอก
ฮอดดงแล้วพี่น้อง เอารถเขามาจอดไว้เลิกๆกลางดงเลยครับ อ่ะจอดนี่แล้ว ถึงแล้ว ถึงดงแล้วไปทางไหน ไปพี่ก่อนบ่ ไปพี่ก่อนบ่ พี่น้องพยาความว่าออกไปทางพี่ก่อนเลย พูดพี่นี่ความได้เฮ็ดไข่แล้วพี่น้อง จักดอกเหรอ จักดอก เห็นดอกเดียว โอ้เฮ็ดไข่ปานแล้วเนาะ หลอดตาเขา หลอดตาเขา เฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้อง มันเฮ็ดกินอยู่เนี่ย บ่แม่นเนาะบ่เคยเห็น โอ้ยมันยังคอมร้องเพลงคุยคุย สบายใจเฉ่ำเนาะ เขาออกไปบางหัน กระตาหนึ่งกับถุงหนึ่งพี่น้อง สวนออกไปบางหันเขามาแต่เสาคือ เขามาหลาของเขาครับ ก็มีภูมาละสองรถสองคันจอดอยู่ถึง เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดไข่อีกแล้ว ของผู้เห็นดีเลยปะ
แม่นเลย
เฮ้ย เออเฮ็ดไข่นั่นเฮ็ดไข่หน่อย
นี่คือว่ามันกำลังงอก
เฮ้ย เอออีดี
กำลังจะงอกเลย
มันยังหน่อยอยู่
อืมน้อย
ไข่หน่อยพี่น้อง
ใหญ่เนี่ย
เฮ็ดอีหยังพี่น้องนั่น คือเถ่า นี่ นั่น เฮ็ดอีหยัง โอ้โหจักว่าเฮ็ดหยังเก็บไปก่อน เดี๋ยวเอามาให้ยายเบิ่ง ไปแม่เบิ่ง สองดอก นี่ เฮ็ดอีหยังแนวนี่ แต่ว่า เพิ่นว่าให้สังเกตเบิ่ง กันตีนมันโกนนี่มันก็กินได้พี่น้อง นี่แมงบ่งกินได้เฮาก็กินได้เพิ่นว่า เฮ็ดเพิงพี่น้องเฮ็ดเพิงอีหยังล่ะนี่ สลองงอง เฮ็ดเพิงยอกล้วย นี่ฮะ ดอกนึงพี่น้อง เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งเห็ดพึ่งอะไรเห็ดพึ่งเข้า แน่ งามๆครับ เห็ดเพิงเขา เห็ดตีนออกครับ เห็ดพึ่งข้าวเห็ดพึ่งข้าว เห็ดเอียงสิ ดูสิเห็ดอะไร เห็ดเอียงบุครับแต่ว่าสิคิดว่าจะเป็นเห็ดกินอยู่ แต่ว่าตีนมันตันเนี่ยล่ะ โอ้ตีนโบอยู่ แต่ของบ่บ่เสียงครับบ่จักเห็ด เห็ดปวกโทนดอกเดียว เห็ดปวกโทน เท่าเท่า แน่ เพิ่งเห็ดเพิ่งเอียง ยอข้วย เห็ดเพิ่งสลองงอง พึ่งสรองงองดอกหนึ่ง <laughs> ดอกหน่อยเลย เห็ดเพิ่งสาดดอกน้อยๆครับ <laughs> ยังเป็นตุ่ม นี่ครับเห็ดเพิ่งสลองงองสลองงอง สลองงอง เน่าก็มี เอาก็ยาวเอาดอกมะนาว ตึกฝนพี่น้อง นี่ เห็ดเพิ่ง สลองงองอีกแล้ว เห็ดเผืองเอียงพี่น้องดอกน้อยๆเอาไว้ก่อนเนี่ยดอกเห็ดสองดอกครับยองยอคุ้ยนี่ดอกหนึ่งเห็ดเพิงย่อเห็ดพึ่งย่อย่อเห็ดพึ่งย่อดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดพึ่งย่อเห็ดพึ่งย่อเห็ดเพิงเขาแนวนี้เนี่ยเห็ดอะไรเนี่ยเห็ดเพิงย่อเห็ดเพิงย่อโอ้โอ้เห็ดเพิงแนวไหลที่ได้เห็ดเพิงเห็ดอะไรเนี่ยเห็ดเพิงย่อเห็ดเพิงย่อโอ้โอ้เห็ดเพิงแนวไหลที่ได้เห็ดเพิงย่อแกงเห็ดอะไรนี่ครับเห็ดเพิงย่ออีกแล้ว <laughs> เห็ดเพิงย่อนี่ยังพี่น้องตุ่มบุรูอยู่สองดอกนี่เห็ดเห็ดเอียงก็นะเห็ดเอียงดอกซื้อมันเคยกินอยู่ครับจำซื้อบ่ได้มันแต่เห็ดแนวเดียวพี่น้องเห็ดเพิงย่อนี่ย่อขวดนี่แม่นบ่ละดอกบ่คือเด้ครับ
เขาได้อยู่เขาได้เฮ็ดกับใครอยู่กับใคร
อัน ไปหาเห็ดอันหลงกับพญาขอมพี่น้องมันก็มาเห็นกันนี่
นี่
นั่งจอคออยู่นี่
นี่เรานี่เขาได้แต่เรานี่แหละ
บ่มาทางไหน
เขาขึ้นมาแต่นู่นแล้วเขามานี่เขามานี่ผู้หญิงอ่ะ
นี่
ไหน
พญาขอม
<laughs> ได้เฮ็ดอะไรได้ได้เฮ็ดอะไรไหมโอ้ยแต่ก็เฮ็ดอะไรเองเองยังไงเองไม่เอาเลยนี่นี่
<laughs> นี่นี่ลุงหน่อยนี่ เอาเห็ดอันนี้แกงมีแต่เห็ดอันนี้เด้
นี่เดี๋ยว
พี่น้องว่าสิกลับไปหาอยู่แถววัดป่าเขาไปในวัดร่องเมืองหามันมีเพราะแถวนี้เขาเจ้าก็เก็บไปเบิดแล้ว
โอ้ยเขาแหลกเลยเว้ยเขา
แหลกเลยพญาขอมา
โอ้ยเขาแหลกกินโอ้ยกิน
สิไปลองมึงมันได้มาล่ะไปลองมึงในวัดลองมึง
มอมีนะ
ไปพี่น้องเพิงยังพี่น้องนี่
ไปก่อนนะ
นี่
อีกสองดอกเลย
เฮ็ดเฮ็ดหยังพญาขอมนั่น
ดังแหนี่
เห็ดเพิงนังแหบ่
นั่นนะ
เห็ดเพิงนังแหพญาคอมว่าเห็ดเพิงพี่น้องเห็ดเพิงเห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง เห็ดพึ่งอย่างแนวนี่ นั่น น้ำหมากหรือเห็ดเอียงหรือเห็ดก่อเกิน เก็บอย่างเดียวครับ <laughs> เดี๋ยวจังไปพิสูจน์ ให้แม่พิสูจน์ เพราะผมโมโห โหว่าเป็นเป็นแดงๆ หรือเห็ดหยังขนาดละ เก็บอย่างเดียวครับ เดี๋ยวจังให้เพิ่นพิสูจน์เบิ่ง ใหญ่ <laughs> แต่ว่าเพิ่นว่าคันมันมี ขามันปง ขามัน โบโบนั่น นั่น นั่นขามันโบ เห็ดกอหรือเห็ดน้ำหมากนี่ละ เป็นหมูเลยตัว เพิ่งเข้าเขาก็สิเห็นอยู่แง่ แน่ เห็ดเพิ่งเข้าคือเนี่ย สองดอกครับพี่ดอกหนึ่ง ฮะ เห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่ง เห็ดพึ่ง
หาทำไมก็ไม่เห็นอยู่
เห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง โอ้ยพี่น้องเมื่อยแอแหละเลย หลงทางมาหันเนี่ย โอ้ตะเลยก็อยู่คุณ โอ้กลับมา แต่ว่าเห็นพอยังคลองมาอยู่ ได้ยินแต่เสียง คุณครับ กำลังบอกมา โอ้เมื่อยเมื่อยพี่น้อง หมานอยู่ดอกเพราะได้แกงอยู่เห็ดซัมมาปีครับ เห็ดทุกเห็ดเลยจังเป็นเห็ดอย่างเนี้ยเดียว เมื่อหอดเฮือนก็ให้ย่ายเพิ่นคัดออกนะเพราะว่า ผมกับบ่ฮู้ดอกว่าเห็ดอะไรเป็นเห็ดอะไร ให้เพิ่นคัดออกบ่ฮู้ว่ามันสิยังหลายปานใด <laughs> นี่ครับผลงาน ได้เกือบ เกือบเต็มตาหน่อย จักเป็นเห็ดอิหยังเป็นเห็ดอิหยังครับ โอ้ยพยาขอมกำลังไวๆมา ฮะ คุยกับเจ้าแหละ ไหนว่ามึงกันน่ะไล่มาได้
หากันนี่เฮ็ดต้องหาเฮ็ด
พอได้บ่
ไม่ไป
เออโห เฮ็ดน้ำหมากบ่แนวนี่
อืม
นี่ผลงานพญาขอมพี่น้อง
อืม
ได้อยู่เด้ เฮ็ดเฮ็ดอันทานก็ได้เนาะ
อืม
ไม่ได้อยู่ว่างไดล่ะ
นั่นตอนนั้นมันกูไอ้มอยมันทางแยกมัน ต้น นั่นแหละ
ตอนเขาไม่ไหม้นี่บ่
เออ
ตอนตอนเขาเขาไม่ไหม้เจ้าออกไปหั่นบ่
ทาง
ลึกโง่ไปพุ่น
พวกงูมันน่ะงูมันน่ะเลาะมันน่ะเนาะเลาะมันน่ะ
โอ้
ทุกทาง ลูกหลังก็เดินมาตรงนั้นก็การแบบขูดขูด
พญาขอมก็มาเลยพี่น้อง ก็ได้แกงหนึ่งพ่อใหญ่ขอมก็ได้แกงอยู่สองเท่า
ไม่มีใครมาหาหรอก
ก็
ทางนี้แหละไม่มีใครมาหรอก
บ่ทันเคยมาลองมาหาจักเถื่อผมก็มาหา เทื่อแรกนี่ล่ะ ได้ยินข่าวว่ามันออกหลายมาหามันก็
มันกำลังตะกี้ออกกำลังตุ้ม
มันก็สิออกเนาะ
เฮ็ดกำลังตะกี้ออก
ผลก็ บ่บ่บ่ถึงกับว่าดีแห้งครับ ก็พอให้เฮ็ดออกนะ ก็ฝากขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขายังติดตามลุงน้อยกับพ่อใหญ่ขอมอยู่
ไม่ได้
ช่วงนี้ก็ คือสิไปหาเก็บเห็ดล่ะ หาหน่อไม้จังซั่นล่ะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าจังจังเจอกันใหม่ครับก็สิพากันเมื่อครับ
โอ้ทำไมนะ เนี่ย
ลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
เด้